อันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะแต่คือมันภูมิใจลึกๆมันภูมิใจอยู่แล้วว่ามันมีคนให้กำลังใจเราทั่วโลกทั่วประเทศ
<laughs>
บางทีมันกด
ใช่เน็ตน้องเน็ตกับพี่เติ้ล
ไม่รู้จะส่งสติกเกอร์ตัวไหนให้เขามันถึงจะเหมาะสมกับสิ่งที่เขาพยายามสื่อความหมายมาหาเราไง
ลุงขับเองค่ะ
ก็คือ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนขับแล้วค่ะ
จริงแล้วดีใจมากด้วยไม่ใช่ธรรมดานะที่ อยู่ๆแล้ว มีคนมาให้กำลังใจเราโดยที่เขาไม่รู้จักกับเราเนี่ย แต่ ถ้าว่า เปิดไลน์แล้วต้องตอบเขาไหมเนี่ย แล้วปกติมัน ถ้ามันไม่เยอะจริงๆมันก็ตอบทันนะตอบได้แต่นี่ มันเยอะมากวันเดียวก็ 2,000 กว่าไลน์ไงมัน เปิดอ่านแล้วตอบ 2,000 กว่าเครื่องผมก็น็อก <coughs> ไหนจะรับโทรศัพท์เลยไงเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องเบอร์085
เยี่ยมเยี่ยมมากค่ะลุงพล
ครับ
เดินทางปลอดภัย
ก็ต้องฝากถึง ทุกคนนะครับที่ไลน์เข้ามาใน ไลน์ลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านมากนะครับ เพราะว่าลุงอาจจะ ถ้าลุงเปิดดูเนี่ยลุงบางทีลุงก็ ตอบไม่ทันจริงๆมันเยอะมากเยอะเยอะจนไม่รู้จะบรรยายยังไงมันเยอะจริงๆ คือจะบอกว่า ภูมิใจไหมภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆที่มีคนห่วงใย ทั่วทั้งประเทศนะ
รักลุงพลจังเลย
ก็ต้องบอกตามนี้นะครับว่า จริงแล้วลุงพลไม่ได้ลุงพลป้าแตนไม่ใช่คน เย่อหยิ่งว่ามีชื่อเสียงแล้วไม่ตอบไม่อะไรไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใด ถ้าได้มีโอกาสมาสัมผัสลุงกับป้าจะรู้ว่าป้ากับลุงเป็นคนแบบไหนนะครับ ก็มี เครียดบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะพยายามไม่คิดอะไรเยอะ คือพยายามจะทำงานตลอดเวลา ไม่ให้ตัวเองรู้สึกท้อคือทำงานตลอด
อืม
เดี๋ยวเรามีเลี้ยวซ้ายนะ
เวลาพยายามทำอะไรที่
ตรงไปก่อน
ให้มีโอกาสที่เราไม่คิดมากอ่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้มันจะออกหัวออกก้อยเวลาไหน
ทางเปียกนะลุง
ตรงไหม
ไม่ใช่อย่างเยอะครับอย่างเยอะ
เขาก่อสร้าง
ถึงยางตลาดครับ เห็นไหมไปยางตลาด
ก็อยากจะฝากบอกนะครับถ้าเกิดผมพูดผ่าน